วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง สิบสี่ ข้อดีของคนถนัดมือซ้าย ใครถนัดมือซ้ายยกมือขึ้น สำหรับคนที่ถนัดมือซ้ายก็ไม่ต้องเสียใจไปที่เขาผลิตอะไร ก็ผลิตมาเพื่อคนถนัดมือขวาทั้งนั้น เพื่อนๆก็ไม่ต้องแปลกใจไปนะคะ เพราะคนบนโลกนี้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ถนัดมือขวาค่ะ แถมบางที่ยังให้คุณค่าคนที่ถนัดมือซ้ายต่ำอีกค่ะ แต่ สิบสี่ เรื่องจริงของคนถนัดมือซ้ายวันนี้จะมาล้างความเชื่อทั้งหมดเหล่านั้นค่ะ งั้นไปชมกันเลย เอ๊ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ งั้นเราไปรับชมกันเลย หนึ่ง ประชากรโลกนะคะ ลองนับนับดูแล้วพบว่ามีคนถนัดซ้ายอยู่ราวๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลเมืองโลกทั้งหมด ใครถนัดซ้ายเนี่ยค่อนข้างหายากเลยทีเดียว สอง นะคะ ในบรรดาประชากรที่ถนัดซ้ายเหล่านั้น เพื่อนๆคิดว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยมากกว่ากันคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะขอใบหม่อนเฉลยนะคะ เป็นสัดส่วนผู้ชายมากกว่าผู้หญิงถึงสองเท่าเลยทีเดียว สาม เมื่อแยกออกมาจากกลุ่มคน ไอ คิว สูง พบว่ามีถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถนัดซ้าย งั้นฉันขอถนัดซ้ายดีกว่า สี่ คนถนัดซ้ายส่วนมากมักจะมีทักษะด้านดนตรีและมีทักษะด้านการฟังเป็นเลิศกว่าคนทั่วไป ห้า ในบรรดาสถิติการชกมวยมีมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนักมวยหมัดซ้ายที่ได้เหรียญทอง ถ้าจะให้นึกถึงอดีตนักมวยของไทย จะนึกถึงเขาทรายแกเล็กซี่ อดีตนักมวยแชมป์โลก เพราะฉายาของเขาคือ ซ้ายทะลวงไส้ หก เคยมีการศึกษาพบว่ากลุ่มคนที่มีการศึกษาสูง คนถนัดซ้ายจะมีแนวโน้มรวยมากกว่าคนถนัดขวาถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เจ็ด ถ้าพ่อแม่ของคุณถนัดซ้าย มีโอกาสถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลูกจะถนัดซ้ายตาม แปด น่าแปลกที่แมวเพศเมียส่วนใหญ่จะถนัดขวา ส่วนแมวเพศผู้จะถนัดซ้าย เก้า เป็นความน่ารำคาญที่ของส่วนใหญ่ออกแบบมาเพื่อคนถนัดขวา ด้วยเหตุนี้มีการสำรวจพบว่า สมุดจดแบบฉีกจะสร้างความหงุดหงิดให้กับคนถนัดมือซ้ายมากกว่าคนถนัดมือขวา สิบ มีแนวโน้มว่าคนถนัดซ้ายจะสามารถรับมือกับสิ่งเร้าต่างๆได้ดีกว่าคนถนัดขวา จึงไม่แปลกที่คนถนัดซ้ายจะเล่นเกมหรือมีความสามารถในการควบคุมสิ่งต่างๆได้ดีกว่า สิบเอ็ด ผู้หญิงที่มีลูกตอนอายุมาก มีแนวโน้มที่ลูกของเธอจะกลายเป็นคนถนัดซ้าย สิบสอง เด็กหญิงที่ถนัดซ้ายจะเติบโตเข้าสู่วัยแรกสาวช้ากว่าเด็กหญิงที่ถนัดขวา สี่ถึงห้า เดือน สิบสาม คนถนัดซ้ายจะใช้มือขวาถี่กว่าคนถนัดขวาใช้มือซ้าย สิบสี่ น่าทึ่งมากที่ทีมงานผู้พัฒนาคอมพิวเตอร์ MacBook สี่ในห้าคนเป็นคนถนัดซ้าย จบแล้วจ้า ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ